Your time is up, my time is now. Now you can't see me, my time is now. Now it's the franchise where I'm shining now. Now you can't see me, my time is now. In case you forgot or fell off, I'm still hot, knock your shell off. My money stacked fat, plus I can't turn the swell off. The franchise doing big business, I live this, it's automatic. I win this, so you hear those horns, you finish. A soldier, and I stay under you fighting. Plus I'm storming on you chumps like I'm thunder and lightning. Ain't no way you breaking me, kid. I'm harder than nails. Plus I keep it on lock like I'm part of the jail. Slaughtering stale competition. I got the whole block wishing they could run with my division, but they gone fishing. With
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ เรียบร้อยนะคะหนึ่งนาทีนะคะ หมายเลขหนึ่งห้าแปดค่ะ
เชิญด้านนี้เลยนะครับท่านลงไปพักก่อนนะลำดับต่อไปหมายเลขหนึ่งห้าเก้าคุณอนุเทพชเวงชุติโชติครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ The second runner-up for the weight over seventy k นะคะ the number one five nine นะคะ พร้อม one minute showdown with the music เริ่มค่ะ
You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Atlantis, under the sea, under the sea. Where are you?
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ หมายเลขหนึ่งห้าเก้านะคะ ขอเชิญพักผ่อนข้างเวทีนะคะ
ครับลำดับต่อไปครับหมายเลขหนึ่งหกหนึ่งคุณเจษฎาพรอุดมผลครับ
ค่ะหนึ่งหกหนึ่งนะคะ
เชิญครับ
With the one minute pause of นะคะ and the music นะคะ the contestant have their own choice to choose the music, but they have to bring us the music before they get off the stage. If the music is not there, we will have a standby music. One six one ค่ะ the third runner up.
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม หนึ่งหกหนึ่งเรียบร้อยนะครับลำดับต่อไปครับหนึ่งหกห้าคุณอาซังอางิครับ
ค่ะ
หนึ่งนาทีเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
เพลงมา
ค่ะ หนึ่งนาทีเรียบร้อยนะคะ ขอบพระคุณค่ะหนึ่งหกห้าค่ะ หมายเลขสุดท้ายค่ะ
ท่านสุดท้ายหมายเลขหนึ่งเจ็ดศูนย์ครับคุณทาคุยะโซโนเบะครับ งานเรานี่นานาชาติเลยนะเนี่ย
นานาชาตินะคะ โอป้า เพลงค่ะ พร้อมค่ะ
'Cause you're the reason I feel alive and there's nothing to hold me down. You're the reason I can spread my wings and fly. We have our story. We all have the power to make a change. So just believe it, believe it. There'll be a brighter sky.
Because I have you near. You're not alone, I'm by your side. When you are down, I'll be the one to make you smile. I'll wash away your tears, and the sun will shine its light on you and me.
ครับผมหนึ่งเจ็ดศูนย์ครับคุณทาคุยะโซโนเบะนะ
ค่ะ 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 thank you so much ค่ะ
ครับ
sir ค่ะ ค่ะ
ทั้งสี่ท่านครับเชิญบนเวทีครับ
ค่ะ ค่ะเรียนเชิญนะคะ หนึ่งห้าแปด หนึ่งห้าเก้า หนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งหกห้า บนเวทีเลยค่ะ อ่ะเรียนเชิญค่ะกำลังโพสต์ข้างล่างกันอยู่ มามาโชว์ข้างบนเนี่ยค่ะมาโชว์ข้างบนนะคะ
นักกีฬาเราพร้อมตลอดมาพร้อมตลอด อยู่ข้างล่างก็ต้องเบ่งตลอดหนึ่งห้าแปดนู่นเลยครับ
ค่ะ
หนึ่งห้าแปด หนึ่งห้าเก้าถัดมาครับ
หนึ่งหกหนึ่งนะคะ หนึ่งหกห้า แล้วก็มิสเตอร์นะคะ ทาคุยะ หนึ่งเจ็ดศูนย์ คนสุดท้ายค่ะ
เช่นเดียวกันทั้งห้าท่านนี้คือผู้ที่ชนะเลิศหนึ่ง สอง สาม สี่และห้าซึ่งยังไม่รู้ แต่จะรู้ได้อย่างไรก็คือรอบต่อไปนี้ครับเป็นรอบสุดท้ายจะเป็นรอบที่จะวางตำแหน่งนะครับเจ็บท่าบังคับครับ Front double bicep up Front lat spread up Side chest up Back double bicep up Back lat spread up Side tricep up Abdominal and thigh up Most muscular up Pose down.
โชว์ดาวนะคะ ค่ะท่านผู้มีเกียรติรอบๆข้างห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลนะคะศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่ อยู่รอบๆมาร่วมให้กำลังใจมาเชียร์เป็นรอบ final แล้วนะคะ อย่าเพิ่งกลับบ้านกันไปค่ะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ อีกสักครู่เราจะรู้แชมเปี้ยนของแต่ละรุ่นทุกรุ่นแล้วนะคะ มาร่วมให้กำลังใจนักกีฬากันนะคะ
ครับผมขอบคุณนักกีฬาทั้งห้าท่านครับขอเสียงปรบมือกับนักกีฬาหน่อยครับทำความเคารพคณะกรรมการท่านผู้ชมครับลงเวทีด้านนี้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวรอเรียกขึ้นมาเพื่อที่จะประกาศผลรางวัล